Numkung Channel สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกล้วย น้ำว้าปากช่อง 50 นะครับ แล้วก็กล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทองไทยนี่นะครับผม จากการที่ผมนำกล้วยทั้งสองสายพันธุ์เข้ามาปลูกนะครับ ที่บ้านแล้วก็มีการ ทดลองปลูกมาประมาณสัก เกือบ 4 ปีแล้วนะครับทำให้ผมเห็นข้อแตกต่างนะครับ ข้อดีข้อเสียของกล้วย2สายพันธุ์นี้นะครับ ผมปลูกรวมๆนะครับ ก็อย่างกล้วยหอมเนี่ยผมก็ ปลูกไปเยอะนะครับ เป็น100กอนะครับ แล้วก็กล้วยน้ำว้านี่ก็มีประมาณสัก 30นะครับ30กอ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าค่อนข้างต้นใหญ่นะครับต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยหนึ่งถ้าหากจะปลูกเยอะนะครับ ผมเจอ ข้อดีข้อเสียนะครับข้อแตกต่างของ2สายพันธุ์ดังนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ อย่างแรกนะครับ ในส่วนของ กล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 นะครับ ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะครับ ความกว้างของลำต้นนะครับ สามารถใหญ่ได้ถึง เส้นผ่าศูนย์กลางถึง 50 เซนนะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับ สามารถสูงได้ถึงเกือบ 8 เมตรนะครับ แล้วก็เวลาที่ออกปลีนะครับ ออกปลีออกเครือนะครับ ถึงจะเครือใหญ่ปลีใหญ่นะครับ กล้วยน้ำว้าก็ไม่หักโค่นง่าย ๆนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะมีพายุนะครับ น้ำว้าก็มีความแข็งแรงนะครับ เอาอยู่นะครับ ไม่เหมือนกันกับหอมทองนะครับ หอมทองเนี่ยมีความใหญ่ของลำต้นประมาณสัก 25 เซนนะครับ แล้วก็มีความสูงที่สูงได้จริงๆประมาณสักประมาณ 4 เมตรครึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวหอมทองนะครับ เวลาที่ออกปลีหรือออกเครือแล้วมีน้ำหนักมากๆนะครับ ต้นหอมทองนะครับก็จะ ขาดนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ขาดครึ่งมาแล้วนะครับ รวมถึงเวลาที่เกิดพายุนะครับ หรือมีลมแรงนะครับ กล้วยหอมทองจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ โดนลมนี่ขาดครึ่งไปเหมือนทั้งต้นเลยนะครับอันนี้ก็เจอมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของกล้วยทั้งสองสายพันธุ์นะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องของความ การให้หน่อนะครับ การให้หน่อของกล้วยสองสายพันธุ์นี้นะครับ ตัวปากช่องนะครับค่อนข้าง จะไม่ได้หน่อดกเท่า หอมทองนะครับ ก็ ต้นหนึ่งก็อาจจะให้ประมาณสัก 5 หน่อนะครับ 5-6 หน่อนะครับ แต่ว่าในกรณีของหอมทองนะครับ สามารถให้หน่อในกอเดียวในต้นเดียวนะครับ ได้ถึงเกือบ 15 หน่อนะครับ เท่าที่ผมเคยปลูกนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับการ ให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเขาดูแลให้ดีๆนะครับหน่อหอมทองจะให้ลูกดกมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่จะ นำไปพิจารณาเรื่องการที่จะปลูก กล้วยเพื่อนำหน่อไปขยายพันธุ์เพื่อนำไปจำหน่ายต่อก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่างที่3นะครับก็คือ ความดกของกล้วยก็คือขนาดของปลีนะครับ ตัวกล้วย ปากช่องนะครับกล้วยน้ำว้าปากช่องนะค่อนข้างที่จะ ให้ลูก ดกพอสมควรนะครับผมทำสถิตินะครับเครือเดียว24หวีนะครับหวีหนึ่งก็เกือบ25ลูกนะครับยาวเป็นพรวนเลยนะครับน้ำหนักเยอะนะครับแต่ก็ไม่ขาดนะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ข้อดีข้อแรกของเขานะครับว่าไม่ขาดถึงหนักยังไงเครือใหญ่ยังก็ไม่หนักนะครับ ส่วนกล้วยหอมทองนะครับ ให้หวีสูงสุดสำหรับผมนี่คืออยู่ที่ประมาณ8หวีนะครับแล้วก็หวีหนึ่งก็ทำลูกประมาณ16 10ถึง18ลูกประมาณนี้นะครับในเครือนั้นนะครับก็คือทำสถิติ เครือใหญ่ที่สุดนะครับที่ได้รับ ปุ๋ยได้รับน้ำเต็มที่กว่าเพื่อนนะครับก็เลยได้เต็มที่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งท่านใดที่จะ ปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับก็ลองพิจารณาไตร่ตรองดูนะครับว่า ระหว่างน้ำว้านะครับเครือใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับ อันนี้เครืออาจจะประมาณ8หวีน้ำหนักก็จะประมาณนี้แต่หอมทองนะครับเขาค่อนข้างลูกใหญ่เนาะน้ำหนักเขาก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ก็ลองไปเปรียบเทียบดูว่า ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็ถือว่าสำหรับผมแล้วมันอร่อยนะครับอร่อยแล้วก็ถือว่าเหมาะต่อการเอามาปลูกนะครับดังนั้นลองอย่างเชิงในเรื่องของการทำตลาดดูนะครับว่าเหมาะที่จะปลูกสายพันธุ์ไหนนะครับ ก็ผมมีข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้ ไปพิจารณานะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำการตลาดนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดที่เกิดขึ้นนะครับว่าในระยะนี้นะครับ ลูกค้าต้องการกล้วยสายพันธุ์ไหนนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วผมว่าทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยเป็นกล้วยที่อร่อยนะครับผมถึงนำมาปลูกแล้วก็นำมา ทำการทดลองนะครับลองผิดลองถูกนะครับแล้วก็มีการทำตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็วิชาปฏิบัติด้วยตัวของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ คลุกคลีอยู่กับทางการเกษตรมาพอสมควรนะครับเพราะว่าทำงานเป็นอาชีพส่วนหนึ่งมาจาก ในระบบที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็เลยนำมา ทดสอบดูนะครับว่าทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับ กล้วยน้ำว้าปากช่องนะครับสามารถที่จะนำไปแปรรูปนะครับเป็นกล้วยอบนะครับกล้วยตากอะไรประมาณนี้ครับซึ่งอร่อยมากนะครับผม มีความ โอเคมากๆในการทำกล้วยตากนะครับสำหรับ พันธุ์ปากช่อง50นะครับ ส่วนกล้วยหอมทองนะครับไม่ค่อยได้แปรรูปนะครับแล้วก็มีการทดลองดูนะครับเอาไปแปรรูปโดยการทำกล้วยอบกล้วยตากนี่ก็ไม่อร่อยนะครับอาจจะไปทำในเรื่องของการทำเค้กทำอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นน้ำปั่นอะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ มันน่าจะดีกว่านะครับก็ ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะครับว่า เขามีข้อดีข้อเสียนะครับที่สามารถที่จะเอาไปทำต่อได้นะครับ ก็ เป็นความรู้นะครับเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดระยะเวลาประมาณ4ปีนะครับก็ได้เอา นำมาถ่ายทอดให้ท่านที่กำลังสนใจปลูกเอาไปทดลองดูนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมานี่จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับผมก็ขอบคุณมากที่นั่งชมนะครับนั่งฟังในสิ่งที่มาสื่อสารในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ